สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาประชาสัมพันธ์โครงการของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาท่านตรีนุชเทียนทองนะครับ โครงการนี้ดีมาก มันเรียกว่าโครงการอยู่ประจำเรียนฟรีเพื่ออาชีพนะครับ ก็คือเอาเด็กที่จบม.3 แล้วก็หรือที่ตกค้างจากม.3 หลายปีเนี่ยมาเรียนในสถานศึกษาของอาชีวะนะครับ ซึ่งวิทยาลัยของเราก็เข้าโครงการนี้ เด็กไม่ต้องเสียอะไรเลยครับ ค่าเทอม ค่ากินอยู่3มื้อ แล้วก็ค่าหอพัก ไม่ต้องเสียเลย เขาเสียอย่างเดียวคือค่าที่เป็นเรื่องของส่วนตัวเขา อย่างเช่นพวกเสื้อช็อป เสื้อนักศึกษา หรือที่เขาต้องการเพิ่มเติม แล้วก็เรื่องของชุดพละ หรือในส่วนของพวกซอฟต์แวร์ simulation แล้วก็ในส่วนของบัตรนักศึกษา พวกนี้จะเสียประมาณสักไม่เกิน 3,000 บาท ต่ออะไรครับ ต่อระดับปวช ทั้ง6เทอม เพราะฉะนั้นเฉลี่ยแล้วก็เสียประมาณ 500 บาทนะครับ แต่ไอ้ตัวนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของเขาเองนะครับทำไมต้องมาเรียนที่เราครับนะฮะที่เราเนี่ยเราเรียนเหมือนที่เยอรมันครับ เปิดทั้งหมด 7 สาขา ก็มีไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ช่างยนต์ การโรงแรม การขายการตลาดบัญชีและคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ เรียน 3 ปี แต่ที่เราเนี่ยเรียน 1 ปีที่เรา แล้วก็อีก 2 ปีเนี่ยไปฝึกงานในสถานประกอบการ ซึ่งเราร่วมมือกับบริษัทหรือสมาคมมากมายเลย ไม่ว่าสมาคมเรื่องรถไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า หรือพวกโซลาร์เซลล์ เรื่องหุ่นยนต์ เรื่องคอมพิวเตอร์ เรื่องการขายการตลาด เรื่องบัญชี หรือเรื่องการโรงแรม เพราะฉะนั้นสมาคมเหล่านี้ต้องการนักศึกษาฝึกงานมากมายเลย เราก็จะร่วมมือ แล้วก็เด็กพอเรียนได้ความรู้เสร็จก็จะไปฝึกงานในสถานประกอบการ ซึ่งเราเรียกว่าการศึกษาแบบนี้ว่าแบบทวิภาคี แต่ที่เราเนี่ยเป็นทวิภาคีที่จะต้องมี 5 ม 5 ม คืออะไรครับ ก็คือ 1 มีความรู้ก่อน ถ้ามีความรู้เราถึงจะส่งให้มีงาน พอมีงานมีเงิน มีเงินปั๊บ อันที่ 4 ต้องมีโปรเจกต์ก่อน จากมีโปรเจกต์ถึงจะมีวุฒิ เพราะฉะนั้นวิทยาลัยเราจะไม่ส่งเด็กที่ไม่มีความรู้ไปในสถานประกอบการนะครับ เพราะฉะนั้นมาเรียนที่เราเหมือนเรียนที่เยอรมันครับ เพราะเราปฏิบัติ 4 วันทฤษฎีวันเดียว แล้วก็มีความร่วมมือมากมายอย่างที่ผมบอกนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เด็กจะตกงานเนี่ยเป็นศูนย์เลยครับ ถ้าเขาไม่เกเรนะครับ ถ้าไม่เกเรเนี่ยโอกาสที่จะตกงานเนี่ยเป็นศูนย์เลย แล้วก็ฝากผู้ปกครองนะครับ โครงการนี้ดีมากเป็นโครงการของย้ำอีกครั้งเป็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านตรีนุชเทียนทอง ซึ่งจะทำให้นะครับเด็กหรือเยาวชนหันมาเรียนสายอาชีพมากขึ้นแล้วก็สร้างอาชีพให้กับเยาวชนของเรา ฝากจริงๆครับผู้ปกครองครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีแล้ววิทยาลัยก็เข้าโครงการนี้ด้วยในปีการศึกษาตั้งแต่ปีการศึกษา 2566 ขึ้นไปนั่นหมายถึงเราสามารถรับสมัครตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยนะครับถ้าสนใจสมัครโครงการนี้ก็เจอเด็กยากจนเด็กยากไร้เด็กด้อยโอกาสที่ไหนนะครับส่งมาที่เราเลยครับเราจะสร้างเด็กเหล่านี้ให้เป็นช่างหรือเป็น ช่างเทคนิคเหมือนที่เยอรมันนะครับเพราะว่าเราปฏิบัติ4วันทฤษฎีวันเดียวแล้วก็เทคโนโลยีสมัยใหม่เราสอนเด็กทั้งนั้นไม่ว่าเทคโนโลยีหุ่นยนต์เทคโนโลยี AI เทคโนโลยีทางด้านโซลาร์เซลล์เทคโนโลยีเรื่องทางด้านอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ทางด้านรถไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าตั้งศูนย์ส่งล้อศูนย์บริการรถยนต์ต่างๆหรือทางด้านเชฟทางด้านในส่วนของคอมพิวเตอร์บัญชีการขายการตลาดเพราะฉะนั้น ฝาก ผู้ปกครองจริงๆนะครับหรือนักศึกษาที่ต้องการย้ายจากสถานศึกษาอื่นเรียนแล้วไม่ได้ความรู้หรือเครื่องมือไม่มีก็มาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับเราจะสร้างให้ลูกหลานของท่าน เก่งเหมือนช่างที่เยอรมัน สนใจก็ติดต่อมาที่นะครับฝ่าย แนะแนวของเราตามที่อยู่ข้างล่างนี้หรือติดต่อมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี 036 358 311 ถึง 4 ขอบพระคุณที่ติดตามรายการเราครับขอบคุณมากเลยครับ